สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เวลานี่ก็บ่ายสี่โมงแล้วค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันพุธค่ะ วันพุธวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมาซาค่ะมาซาค่ะขออภัยเด้อค่ะสำหรับผู้ที่รอติดตามทางช่องจินตนา Channel ค่ะรวมเซียนค่ะคุณผู้ชมคลิปเดียวจบไปเลยนะคะเนาะเป็นลาวพัฒนาของมื้อนี้ติดตามเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูทุกเซียนก็ดูในคลิปเดียวกันไปเลยนะคะวันนี้ค่ะ ขอบกพร่องก็คือปัญหาเกิดจากไปดูบ้านเช่าค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันถึงเวลาเขาจะให้ออกจากบ้านเช่าหลังนี้แล้วค่ะจินตนาก็เลยได้ไปหาบ้านเช่าอ่าเขาโทรมาบอกไปเบิ่งด่วนๆก็เลยได้ไปเนาะค่ะก็เลยเสียเวลาไปค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะ ก็เอาเป็นว่ามาลงตอนบ่ายตอนค่ำถ้าผู้เบิ่งทันก็สิเห็นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้า เอ ไอ มันยิ่งไม่ดันอยู่นะคะกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะคุณผู้ชมให้คนอื่นได้เห็นนำค่ะแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะลาวพัฒนาเดินดีมากค่ะคุณผู้ชมเข้าเกือบทุกเซียนนะคะมาตามเบิ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะเดือนใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เดือนหาเต็มตัวแล้วเนาะเป็นใกล้จะเมษาเอ่อใกล้จะสงกรานต์แล้วค่ะคุณผู้ชมกะฝากแนวทางค่ะทางช่องจินตนา <coughs> เอาขออภัยหลายๆค่ะคุณผู้ชมเทิงฝ่าวเทิงเลงเนาะค่ะเนาะสุขภาพก็บ่ค่อยดีไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันที่สองเมษายนสองห้าหกแปดค่ะ ค่ะลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ ลุงส่งวันนี้ให้วิ่ง สี่แล้วก็หนึ่งนะคะ สี่และหนึ่งบนล่างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่สองตัวบนล่างค่ะมี สี่สอง หนึ่งสี่ สี่แปดหนึ่งหก สี่เก้า หนึ่งแปดนะคะแล้วก็ สองตัวไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชม สามตัวนะคะส่วนสามตัวค่ะมีหกสี่แปด หนึ่งสี่เก้าแล้วก็หกหนึ่งแปดแคปหน้าจอค่ะ งวดที่ผ่านมาเป็นจังใดงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหลุดนะคะ อ่ะมื้อนี้หวังว่าคงจะมันจะปังเนาะค่ะสำหรับแนวทางของลุงทรงค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแทนลุงทรงด้วยนะคะ เพราะว่าแนวทางจากการคำนวณนะคะ อ่ะต่อไปค่ะของพ่อเซียนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวิ่งแปดแล้วก็สามค่ะ พอเซียนเพ่งล่าค่ะคุณผู้ชมเซียนหนองหานให้มาแปดและสามแล้วก็ ชุดวินค่ะ ชุดวินมีสี่ตัว ห้า หนึ่ง สาม หกค่ะ จับคู่ค่ะ มีด้วยกันหกคู่ด้วยกัน สามตัวบ่ให้มาค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ สามตัวไม่ได้ให้มานะคะ ก็มี ห้าสาม แปดสาม หนึ่งสาม แปดห้า แปดหนึ่ง แปดแปด เน้น ห้าสาม แปดสาม แล้วก็หนึ่งสามค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเขาแค่ตัววิ่งค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมเข้าตัววิ่งนะคะ เอามาตามงวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางจากการคำนวณมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปต่อค่ะ จินตนาเว้าบ่ม่วนก็ขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมเว้าให้ๆเว้าสั้นๆห้วนๆเนาะค่ะเนาะขออภัยสำหรับผู้เขามาเบิ่งใหม่นะคะ เห็นเขามาแล้วก็ออกไปค่ะ <laughs> ติดตามแล้วก็กดออกเนาะค่ะ จินตนาก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ที่พูดไม่เพราะไม่จับใจนะคะเว้าบ่ม่วนค่ะ คุณผู้ชมแต่จริงใจอยู่เด้อ ปู่คำชนวิ่งสามแล้วก็หกบนล่างค่ะ คุณผู้ชมวิ่งสามกับหกบนล่าง เลขชุดวินมีสองห้าเจ็ดหกสามค่ะ สองห้าเจ็ดหกสามแล้วก็จับคู่สามสา สองตัวหกคู่ค่ะคุณผู้ชม มีสามหกสามเจ็ดสามห้าเป็นตัวเน้นค่ะ หกห้าหกเจ็ดสามสามเป็นตัวร่องค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็หลุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม โอ้ยแนวทางของงวดเมื่อกี้เนาะค่ะ บ่ค่อยมีคนเขาค่ะ คุณผู้ชมไอตัวชุดวินไอชุด ตัววิ่งนะคะ คุณผู้ชมก็มีแน่ค่ะ แต่ไม่ทุกเซียนนะคะอ่าของปูโคราช ปูโคราชงวดที่ผ่านมาเข้าไหมของปูเขาอยู่เด้ อืมของปู่ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชมหกหกแล้วก็หกสี่เจ็ดเนาะงวดที่ผ่านมาพอเขางวดนี้ให้เก้ากับแปดบนล่างค่ะเก้ากับแปดบนและล่างจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะคะ ทั้งหมดเก้าคู่ด้วยกันค่ะ เอาขอบพระคุณมากๆค่ะ ปู่โคราชนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมา นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะคะ เริ่มด้วย เริ่มดี เริ่มสวยแล้วค่ะ งวดที่ผ่านมาวิ่งสี่กับห้า เข้าสี่เจ็ดตรงๆค่ะคุณผู้ชม ผลออกหกสี่เจ็ดแล้วก็หกหกค่ะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชมวิ่งสองกับสามบนล่าง เน้นสามนะคะ เน้นที่สาม แล้วก็จับตูจับคู่สองตัวค่ะ สองเก้า สามเก้า สี่เก้า สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง จินตนามัก สี่ศูนย์ สี่หนึ่งค่ะ สี่ศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่ง ถ้ามีสี่สองจินตนามากเลย สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองไหมคะคุณผู้ชมประมาณนี้เพราะมันมีที่มานะคะแต่ว่ากะโดยใจมากเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนคุณผู้ชมชอบตัวไหนก็ดูเอาค่ะ แคปหน้าจอเลยด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ ปู่โคเอ้ยปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ หนุ่มภูพาน หนุ่มภูพาน วันที่สองเมษายนนี้นะคะ ให้ เป็นสี่ตัวมาตัวถึงสองตัวค่ะ สี่ตัวมาหนึ่งตัวถึงสองตัว ก็มีห้า หก เจ็ด แปดค่ะ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ จับคู่ สาม หก สาม เจ็ด แปด สี่ แล้วก็สาม แปดค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพานไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเคยเดินดีมาตลอด แต่ที่นี่มามีหลุดบ้าง งวดที่ผ่านมาเดือน เดือนที่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วมีหลุดค่ะคุณผู้ชม พอไปปลายเดือนมาก็เริ่มเข้ามาเหมือนเดิม เพราะว่าสลับกันไปสลับกันมาลองเปลี่ยนสูตรนะคะ อันนี้ปรับสูตรมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเข้า ให้มาเจ็ดสี่ผลออกสี่เจ็ดนะคะ หกสี่เจ็ดนะคะ วันนี้มาตามต่อค่ะคุณผู้ชม ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ สามหกสามเจ็ดแปดสี่ แล้วก็สามแปดค่ะ แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบเอ่อขอบพระคุณมากๆนะคะ หนุ่มภูพานค่ะ เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดร ค่ะ วันนี้ค่ะวิ่งห้ากับเจ็ดบนล่างค่ะ เลขติดห้ากับเจ็ดก็มีสอง สาม แปด เจ็ดค่ะ เอ้ย สอง สาม แปด เก้า ขออภัยค่ะ สอง สาม แปด เก้า แล้วก็จับคู่สองตัวไปกับบนและล่างแปดคู่ด้วยกันค่ะ บนล่างแปดคู่ มีห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า สองเจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดค่ะ สองเจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดค่ะ คุณผู้ชมไปกับบนล่างแคปหน้าจอค่ะ งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงเนาะ เซียนอุดรเห็นเลขเข้าอยู่นะ อยู่ไหนล่ะ เซียนอุดรเข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดรเข้าเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ คุณผู้ชม อ่า เพื่อนไหนมาเก่ากับเจ็ดนะคะ เป็นตัววิ่งจับคู่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เข้าเจ็ดสี่ตัวกลับค่ะ เอางวดนี้ขอให้มานขอให้ปังนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้างวดนี้ไม่เข้า อ่า ถ้า เอฟ ซี ตามแล้วไม่เข้า กับ อ่า กะขออภัยหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่ถ้าดูแล้วผิดหวังเนาะ แต่ก็อย่าให้ผิดหวังเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันพุธรวมเซียนกันหมดเลยค่ะ คุณผู้ชมดูให้ครบดูให้จบนะคะ แล้วก็วันที่สองเมษายนสองห้ หกแปด เซียนอ้ายให้วิ่งเจ็ดกับแปดนะคะเจ็ดกับแปด ชุดวินด้วยกันมีสอง สาม ห้า เก้าจับคู่สองตัวไปกับบนและล่างค่ะไปกับด้วยสองตัวบนล่างไปกับก็มีเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า แปด สาม แปด สอง แปด ห้า แล้วก็แปด เก้าค่ะคุณผู้ชมอ่ะแคปหน้าจอนะคะที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมเข้าหกตัววิ่งนะคะจับคู่ไม่เข้าเพิ่นไปเกินไปแต้มหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือหกเจ็ดนะคะผลออกหกหกล่างค่ะแล้วก็สี่เจ็ดนะคะนี่บอเข่าค่ะคุณผู้ชมเข้าแต่ตัววิ่งนะคะไปต่อค่ะของแอดจินค่ะคุณผู้ชม แอดจินงวดที่ผ่านมากะบอเข่าเด้อบอเข่าค่ะคุณผู้ชม จับเกินไปตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม จับเกินไปหนึ่งตัวนะคะหกเจ็ด งวดนี้ค่ะเจ็ดอีกเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแล้วก็สี่บนล่างค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสี่สองสี่ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็สามตัวฝากมากค่ะคุณผู้ชมมีที่มาค่ะสามตัวนี่มีที่มาก็คือ ขารถขั้นใดนะคะเฮ็ดอีหยังที่เสียวๆเฉียดเฉียดเฮ็ดอีหยังที่แบบว่าฉุนเฉียวใส่กับจินตนาเวลาเดินทางเนาะค่ะเมื่อวานวันเกิดจินตนาค่ะวันที่หนึ่งเมษายนค่ะจะไปกินข้าวกับแม่กับพ่อเนาะค่ะซื้อกับข้าวไปสู่เพิ่นกินค่ะแม่ก็อายุแปดสิบหกพ่อก็เก้าสิบย่างเก้าสิบเอ็ดนะคะจินตนาก็พากันเข้าไปบ้านนะคะไปจะไปกินข้าวไปถึงสี่แยกปรากฏว่าค่ะคุณผู้ชมไฟแดงนะคะตรงกันไฟเขียวตรงกันสองทางนะคะ จินตนาก็ไปใกล้ชีวิตแล้วค่ะเพิ่นเลี้ยวมาจังไหนเนาะค่ะเกือบโป๊ะค่ะคุณผู้ชม ก็ทะเบียนรถถ้าเป็นแบบนี้ทะเบียนรถจะมาค่ะทะเบียนรถเพิ่นศูนย์สี่สองแล้วก็ไปจ่ายงวดรถหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชม ได้ศูนย์สองสี่นะคะทะเบียนรถคันนั้นสีมาเฉียวค่ะศูนย์สี่สองแล้วรถของเราเองก็เก้าแปดสองสี่คือกันค่ะเนาะอันนี้มันเป็นที่มาของเลขอันศูนย์สี่สองกับสองกับหาสองสี่นะคะหาก็คือ อ่าฝันประกอบค่ะคุณผู้ชมส่วนมากจินตนาฝันแม่นอยู่นะคะแต่ว่างวดนี้จะแม่นหรือไม่แม่นก็เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมนะคะเอายายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาว อยู่ไหนล่ะ ยายนางให้วิ่งนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชมงวดนี้วิ่งห้ากับเก้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดสามอ่าเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าสองห้าสามห้าแปดค่ะคุณผู้ชม สิมาตัวใดค่ะหากะไหลอยู่ค่ะหกกะไหลเนาะค่ะเนาะ ที่ไหลมาตลอดค่ะคุณผู้ชมแต่งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะไปต่อค่ะ เด่นเดินดีค่ะ เด่นเดินดีงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมากับหลุดด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็หลุดค่ะนะคะ ไปต่องวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้สิเข้าหรือสิหลุดบ่มีใครรู้ค่ะเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าตรงกันไหมไม่ตรงค่ะ คุณผู้ชมไม่มีใครตรงกับจินตนาเลยนะคะ มันสีมาหรือบ่มากับบ่รู้แล้วค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ กับขออภัยขอโทษนะคะ ถ้าเบิ่งสามือนี้นะคะ ตามที่บอกหัวคลิปค่ะ จินตนามีธุระนะคะ แล้วก็ฝากมาลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน ถ้าเบิ่งบ่ทั่วถึงก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ